สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม 2024 กันอีกครั้งนะครับ ท่านเป็นคริสเตียนผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์หรือ ใจของท่านรักพี่น้องคริสเตียนผู้เชื่อด้วยกัน และรักคนทั้งโลกหรือ รักอยู่ในใจแต่ภายนอกอาจไม่ชอบก็ได้ รักที่เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง แต่อาจจะไม่ชอบความประพฤติบางอย่างของเขา ในพระธรรม1 ยอห์นบทที่ 2 ข้อที่ 4 ได้บอกว่า ผู้ใดที่กล่าวว่าข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ แต่ไม่ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์ ผู้นั้นเป็นคนโกหก และความจริงไม่ได้อยู่ในผู้นั้น ความหมายคือ ผู้ใดที่อ้างว่าตนเป็นคริสเตียน ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์แต่ไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยความรักต่อพี่น้องคริสเตียนด้วยกัน และต่อคนทั้งโลก ผู้นั้นก็เป็นคนโกหก คือไม่ได้เป็นคริสเตียนแท้จริงนั่นเอง ข้อนี้เน้นถึงความสำคัญของการดำเนินชีวิตตามความเชื่ออย่างแท้จริง ในฐานะคริสเตียนผู้เชื่อที่ได้บังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระเยซูแล้ว เราถูกนำให้เดินในความรัก ความสว่าง และดำเนินชีวิตให้สมกับฐานะลูกพระเจ้า นี่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องอยู่ภายใต้กฎข้อบังคับ หรือพยายามรักษาพระบัญญัติเพื่อให้ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า แต่เป็นการแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในเรา ผ่านการได้รับการบังเกิดใหม่ และร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์ เมื่อเรามีความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง สนิทสนม รู้จักพระเยซูอย่างแท้จริง ความรักและความจริงของพระองค์จะไหลผ่านเราอย่างเป็นธรรมชาติ นำเราให้ดำเนินชีวิตในลักษณะที่แสดงถึงลักษณะของพระองค์ ซึ่งเป็นความรัก นี่ไม่ใช่เรื่องของการเชื่อฟังอย่างเคร่งครัดแบบศาสนา บังคับฝืนใจ ไม่ทำตามถูกลงโทษ แต่เป็นเรื่องของผลของพระวิญญาณที่สถิตอยู่ในชีวิตของเรา การกระทำของเราเป็นการตอบสนองต่อความรักและพระคุณที่เราได้รับแล้ว ไม่ใช่เป็นวิธีการที่จะแสวงหาการได้รับความรักจากพระเจ้ามากขึ้น จำไว้ว่าในฐานะคริสเตียนผู้เชื่อ เราได้รับการอภัย ได้รับการชำระแล้วอย่างสมบูรณ์ ครบถ้วน และมีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบกับพระเจ้า เพราะงานที่เสร็จสมบูรณ์ของพระเยซูบนไม้กางเขน ตัวตนใหม่ของเราในพระคริสต์ทำให้เรามีพลังในการดำเนินชีวิตด้วยความรัก ตามพระบัญญัติของพระเยซู จากแรงบันดาลใจของความรักและความกตัญญู ไม่ใช่จากความจำเป็นฝืนใจต้องทำตามกฎ รักอยู่ในใจ แต่ภายนอกอาจไม่ชอบก็ได้ครับ พระเจ้าอวยพรครับ